ทุกท่านคงจำกันได้นะครับ ก่อนหน้านี้ที่ผมได้นำเสนอเรื่องราวของชีวิตคุณตาสมชายเทียมเมือง อายุ หกสิบเจ็ด ปี ซึ่งเป็นชาวจังหวัดสมุทรปราการ ปัจจุบันได้อาศัยอยู่ภายในซอยสัตหีบสุขุมวิท สี่สิบเอ็ด หมู่ที่ สาม ตำบลสัตหีบ อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี โดยใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันกับภรรยา คือนางเตรียม หรือคุณยายเตรียมเทียมเมือง อายุ เจ็ดสิบสาม ปีนะครับ ซึ่งทั้งคู่นั้นได้ประกอบอาชีพเก็บของเก่าขาย โดยขับรถพ่วงข้างตระเวนเก็บของเก่าขายอยู่ในพื้นที่อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี แต่ในวันนี้นะครับ คุณตาสมชาย ซึ่งเป็นเสาหลักที่หาเลี้ยงครอบครัวมาตลอดกว่า ยี่สิบ ปีนั้น ก็ต้องล้มลง ไม่สามารถกลับมาเดินได้อีกแล้ว หลังจากที่ได้ล้มป่วยเป็นโรคเบาหวานมานานกว่าหนึ่งปี ทำให้ผู้เป็นภรรยาคือคุณยายเตรียมนั้น ต้องเป็นเสาหลักแทนคุณตาแทน และได้ออกขาเก็บของเก่า เดินเท้าเก็บของเก่าไปทั่ว ในย่านเมืองสัตหีบนะครับ ต้องหารายได้มาเลี้ยงชีวิต เลี้ยงครอบครัว และเลี้ยงพี่สาวอีกหนึ่งคน และหลานสาวอีกสามคน วัยขวบเศษ วัยเก้าปี และวัยสิบเอ็ดปีนะครับ ด้วยเหตุนี้ทำให้พระอาจารย์บุญส่งจันทิโม ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดเทพศาสตร์ ไม่อาจทนเห็นความเวทนานี้ได้ จึงได้หยิบยื่นเข้ามาช่วยเหลือชีวิตครอบครัวนี้ ส่วนเรื่องราวต่อจากนี้จะเป็นอะไรนะครับ เราไปติดตามรับชมเรื่องราวดีๆกันต่อเลยนะครับ
เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าวันนี้หลวงปู่แห่งวัดเตาถ่านนะครับ หลวงปู่อีทท่านได้มอบอะไรให้กับครอบครัวนี้บ้างนะครับ ผมเองก็ต้องขอขอบคุณมาณโอกาสนี้นะฮะนี่นะครับ เอาละครับ โอเค ตากับยายจ้าหลังจากที่เป็นข่าวไปแล้วนะ
ครับ
หลวงปู่อีทพระอาจารย์บุญส่งจันทิโมนะครับ ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดเทพศาสตร์วัดเตาถ่านบ้านเรานะครับ ท่านก็ได้รับทราบเรื่องราวของชีวิตครอบครัวคุณยาย แล้วก็คุณตา ท่านก็เลยเมตตา นำสิ่งของมากมายที่เป็นสิ่งของจำเป็นต่อการใช้ชีวิต เดี๋ยวหลังจากนี้เรามาดูกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง คุณตาคุณยายนั่งรอสักครู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคุณหลวงปู่ท่านให้อะไรมาบ้างนะครับ ครับ
รู้ไหม
ยิ้มนะลูก ดีใจไหม
ดีใจจูบใหญ่เลย
ดีใจไหมลูก
ของเยอะจูบใหญ่เลย
หลวงปู่หลวงปู่ใจดีไหมลูก
หมายถึงหลวงปู่จูบไป
อ้าวมันเปิด เอาละครับ ตอนนี้เราก็ขนของกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาดูกันบ้างนะครับ ว่าวันนี้หลวงปู่อีทแห่งวัดเตาถ่าน ได้มอบอะไรให้กับครอบครัวนี้นะครับ นี่นะครับ เป็นของมากมายเลยนะครับ เป็น
ยกมือไหว้ค่ะ
หลวงปู่ออกเปล่า
ดีใจไหมครับ
ดีใจ
ดีใจครับ
ดีใจค่ะ
ค่ะ
มีอะไรบ้างมีข้าวสารพอไหมครับ
มีข้าวสารมีนมมีทุกอย่างเครื่องครัวค่ะ
ซีอิ๊วน้ำปลา
ครับ
น้ำมัน
ครับ คุณยายกับคุณตาจ๊ะ
ทุ เปียทุพากันทุ
วันนี้หลวงปู่ได้เอาของมามอบให้มากมาย
จ้า
คุณตารู้สึกคุณยายรู้สึกยังไงจ๊ะ
สบายใจคิดว่าได้กินหลายเดือนหลวงปู่
ดีใจไหม
จะดีใจมากเขาได้กินบางทีลูกก็อดกินมืออด
ครับ คุณตาจ๋าคุณตาดีใจไหม
ครับผม ดีใจมาก ๆ เลยครับ
ครับ รู้สึกยังไงตอนนี้ที่เห็น
ชื่นใจ
ของกิน
รู้สึกดีใจพูดไม่ออกครับ
พูดไม่ออกนะ
ครับ
ยายรู้สึกยังไงบ้างจ๊ะ
ดีใจยิ่งแล้วเลย
ดีใจ
เหมือนสวรรค์มาโปรดเลย
หนูเป็นไงบ้างลูก ดีใจไหมลูก
บอกหลวงปู่ด้วยลูกบอกหลวงปู่
ดีใจ ตั้งแต่อยู่มาเคยมีคนมาให้ของแบบนี้ไหมครับ
ไม่เคยเลย
มีมันก็มีมีสองท่อแถวนี้เขาช่วย
มีแต่ข้าวสารมาหรือไม่ก็ขนม
ครับ
เข้าให้
ถ้วยอาถุงหนึ่งแล้วก็
มีข้าวสาร
ครับ
ข้าวสารนั่นหนึ่ง
ผ้าถุงอย่างเงี้ย
ครั้งนี้เป็นดีใจใช่ไหมครับ
ครับ
ดีใจ
เอาละครับ ท้ายที่สุดนี้นะครับ อยากจะฝากถึงคุณยายคุณตาอยากจะฝากถึงหลวงปู่อีทแห่งวัดเตาถ่านยังไงบ้างครับ
ครับ เราเราเรา
สาธุขอให้หลวงปู่
ขอให้หลวงตา
อ่ะ
อายุมันขวัญยืน
อาวุธลั่นหมันเดินครับ
ครับ
ดูลูกดูหลานต่อไป
ขอให้ อยู่อายุยืนยืนพันปีให้ขอให้หลวงตาหายเจ็บไม่ใกล้จงมีกำลังทำ
ครับ
ช่วยลูกไปอีกขอให้หลวงตา
ครับ
ธรรมดาหลวงตาผมก็แย่มแย่เลย
จงเจริญเจริญ เถิดสาธุ
ครับ ก็ต้องสู้ต่อไปนะครับ
ครับต้องสู้
หลวงปู่หลวงตาเนี่ยท่านฝากมาบอกว่าการที่เดินทางมาช่วยในวันนี้ ท่านอยากให้สิ่งของเหล่านี้นะครับ ได้เป็นกำลังใจ
ครับ ครับ
ให้กับคุณตาคุณยายที่ก็มีอายุมากแล้วนะครับ ให้ได้มีแรงพลัง มีกำลังใจที่จะลุกขึ้นสู้ต่อไป
ครับ
ที่สำคัญคุณตาท่านอยากให้คุณตากับคุณยายระลึกไว้เสมอนะครับว่า
ขอบคุณมากหลวงปู่ขอบคุณค่ะ
สังคมของเราอ่ะยังมีคนที่ยังพร้อมจะช่วยเหลือ แล้วก็ไม่ได้มีใครที่ยังมีคนอีกมากมายที่ใจดี
ครับ
และไม่ได้ทอดทิ้งคุณตาคุณยายไป
คือตลอดเวลามายายก็รู้ว่าใครเดือดร้อนทุกข์ก็ทุกข์ว่าฉันก็มีฉันก็อดมานานและไม่อยากจะพูดเรื่องนี้ดิ้นรนหากินมือ
ครับ ครับ
คือต่อชีวิตไปไปเท่านั้น
ครับ
นะไม่อยากเขาก็ลำบากเราก็ลำบากเนาะ
ก็ไม่กล้าขอใครเนาะ
จะไม่กล้าขอไม่กล้าขอ
แต่ไม่เป็นไรครับ วันนี้เป็นสิ่งที่ตากับยายไม่ได้ขอ เป็นสิ่งที่หลวงปู่อยากมอบให้ด้วย
ครับ
ด้วยแรงศรัทธา ด้วยด้วยความที่หลวงปู่สงอ่ามีความเมตตาสงสาร และก็อยากให้เป็นจุดประกายพลังให้ครอบครัวของคุณตาคุณยายได้เดินต่อไปนะ
ครับ
หลังจากนี้ก็ขอให้ทุกคนอยู่กันอย่างมีความสุขนะครับ ตากับยายนะ
สาธุหนูก็ให้รักษาเนื้อตัวด้วยนะให้หนูสุขภาพแข็งแรงช่วยเหลือกัน
ครับตา ครับ ครับ ครับ
ต่อไปนะ
ครับ โอเค